เสียเงินเป็นแสนซ่อมรถเพราะไม่รู้เรื่องนี้ มาอีกแล้วครับกับปัญหาของคนใช้รถมือสองโดยเฉพาะรถเบนซ์วันนี้นะ WIN CARS ไปศึกษาหาความรู้มาแล้ว โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยจะไม่รู้ว่าสิ่งที่มันน่ากลัว หรือว่าเรื่องลับๆที่คนวงในนั้นไม่บอก มันคืออะไหล่ปลอมนั่นเองท่านผู้ชม เมื่อไหร่ที่คุณใช้อะไหล่ปลอมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยุโรป รถเบนซ์รถ BMW รถโตต้าอีซูฮอนด้ามันจะนำมาซึ่ง ความเสียหายต่อเครื่องยนต์ มันจะอายุสั้นกว่าปกตินั่นเอง มันทำให้คุณนั้นต้องเสียเงินเป็นแสนในบางรุ่นในบางเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะทำให้เครื่องยนต์นั้นสึกหรอมากปกติก็ได้ และวันนี้ผมก็จะพามาดูตัวอย่างนะ อะไรที่มันปลอมมากที่สุด อะไรที่มันปลอมเยอะๆ แล้วเวลาที่คุณไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยคุณต้องระวัง เพราะหลักๆจะปลอมในส่วนของถ้าเป็นเบนซ์นะ ก็มักจะมีน้ำมันเครื่องปลอมนั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างน้ำมันเครื่องนะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นตัวอย่าง น้ำมันเกียร์ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง น้ำยา coolant หรือว่าน้ำยาหล่อเย็น ตัวนี้ก็จะเป็น กรองโซล่าหรือว่ากรองดีเซล ตัวนี้จะใช้ในเครื่องยนต์ดีเซลนะ และตัวนี้ก็จะเป็น ไส้กรองเช่นเดียวกัน นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองอากาศหรือว่ากรองแอร์ ตัวนี้มันจะอยู่ใน ห้องโดยสารนะ เนี่ยกล่องมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นพวกของแท้นะ ส่วนใหญ่ก็จะมีโลโก้แบบนี้ ถ้าเป็นของเบนซ์เนี่ยกล่องแท้จะเป็นแบบนี้ มี QR code มีอะไรทุกอย่าง ทีนี้ ถามว่า ราคามันต่างกันไหม ถ้าของแท้เนี่ย 2,000 กว่าท่านผู้ชม 2,000 ขึ้น แต่ถ้าอะไรที่เราเห็นในออนไลน์บางทีเนี่ยมันหลักร้อย 700-800 หรือบางอย่างนะอาจจะ 400-500 ให้ระวังอะไรที่ราคาถูกผิดปกติ และน้ำมันเครื่องเนี่ยของเบนซ์เนี่ย ถ้าอยู่ในศูนย์เบนซ์นะ ลิตรหนึ่งเนี่ย เป็นพันนะท่านผู้ชม ถ้าอยู่ในอู่เบนซ์เนี่ยลิตรหนึ่งก็บางอู่อาจจะ 600 บางอู่อาจจะ 650 หรือมากกว่านี้ น้ำมันเกียร์ก็เช่นเดียวกันบางอู่อาจจะ 800 บางอู่อาจจะ 900 และน้ำยา coolant บางอู่อาจจะ 750 บางอู่ อาจจะมากกว่านี้หรือถูกกว่านี้ ไส้กรองก็เช่นเดียวกัน บางอู่อาจจะ 500 บางอู่จะ 900 คือทุกอู่เนี่ย จะมีราคาที่ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับคนที่มาใช้บริการเนี่ย คุณจะไม่รู้เลยว่า อะไรแท้หรืออะไรปลอม โดยเฉพาะคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยอาจจะถูกหลอกได้ง่ายๆ แต่วันนี้ ผมวินคายก็จะมา ให้วิธีการป้องกันการถูกหลอกนะ คุณต้องเลี่ยงอะไรออนไลน์ อะไหล่ออนไลน์ที่มาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ ย้ำนะฮะในออนไลน์มีทั้งที่เป็นของแท้มีทั้งที่เป็นของปลอมส่วนใหญ่ในออนไลน์จะของปลอมเยอะมากโดยเฉพาะพวกน้ำมันเครื่องกับไส้กรองเนี่ยราคามันจะถูกกว่าปกติอย่างที่ผมบอก น้ำมันเครื่องเนี่ยลิตรนึงเป็นพันเขาจะขายถูกๆขายถูกกว่าครึ่งให้ระวังอะไรก็แล้วแต่ที่มันถูกกว่าครึ่งให้คุณระวังถ้าคุณดูไม่เป็นคุณไม่เคยใช้ คุณเลี่ยงดีกว่ามาปรึกษาอู่เบนซ์ที่คุณไว้ใจอู่เบนซ์ใกล้บ้านคุณดีกว่าว่าถ้าจะซื้อ ยี่ห้อนี้ มันใช้ได้ไหม ใช้ได้หรือถูกต้องหรือไม่มันเป็นแท้หรือไม่แท้ มันจะได้ป้องกันลดความเสี่ยงเพราะว่าถ้าเอาอะไหล่ปลอมมาใส่ในเครื่องยนต์อย่างที่ผมพูดต้นคลิปอายุมันจะสั้นลงรถมันจะสึกหรอมากขึ้นโดยเฉพาะเครื่องยนต์เนี่ยมัน ว่ากันหลายๆแสนนะเครื่องยนต์เนี่ยซ่อมแพงมากท่านผู้ชมถ้าคุณใช้น้ำมันเครื่องปลอม แล้วก็ coolant ปลอมเนี่ย มันแทบจะบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นในรถของคุณ และอย่าลืมครับอู่ที่คุณเชื่อถือได้อู่เบนซ์ที่มีมาตรฐานอู่ซ่อมรถที่มีจรรยาบรรณเขาก็จะช่วยใช้อะไหล่แท้ ตามที่คุณต้องการและอยู่ที่เงินคุณด้วยนะเวลาที่คุณไปซ่อมเนี่ยถ้าคุณต้องการอะไหล่แท้คุณก็ต้องจ่ายในราคาที่อะไหล่แท้ด้วยไม่ใช่ว่าคุณจ่ายของราคาถูกแต่ให้เขาใช้อะไหล่แท้แบบนี้ก็ไม่มีอู่ไหนทำนะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องให้เขา เสนอราคาอะไหล่แท้แล้วคุณเปลี่ยนอะไหล่แท้แบบนี้เนี่ยผมถือว่าโอเคแต่ถ้าเขาเสนอราคาให้คุณเป็นอะไหล่แท้แล้วเขาใช้อะไหล่ปลอมแบบนี้ก็ไม่น่าครบคุณก็ต้องหลีกเลี่ยงอู่แบบนี้เช่นเดียวกันนะบางอู่อาจจะเป็นอู่สาย dark หรือว่าอู่สายเทาอู่ที่หลอกลวงเนี่ยคุณก็ต้องหลีกเลี่ยงฉะนั้นเนี่ยอู่ที่คุณมั่นใจคุณจะต้องตรวจสอบได้ว่าเขาใช้อะไหล่แท้ อะไหล่ที่เป็นของปลอมหรือไม่ฉะนั้น จุดนี้สำคัญมากท่านผู้ชมไปศึกษาหาความรู้ดีๆและถ้าหากว่าท่านใดที่อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับอะไหล่แท้อะไหล่ปลอมหรือว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการเปลี่ยนถ่ายของเหลวการเปลี่ยนถ่ายไส้กรองในรถเบนซ์ของคุณเป็นรถเบนซ์เก่าที่มีอายุ 10 ปี 15 ปี 20 ปีหรือรถเบนซ์ที่หมด warranty จากศูนย์คุณก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากอู่เบนซ์ VIP ได้อู่เบนซ์ VIP เนี่ยจะมีช่างจากศูนย์เบนซ์เขามีประสบการณ์จากเบนซ์ไทยแลนด์เนี่ยมามากกว่า 20 ปี สามารถที่จะบอกคุณได้เลยว่าอะไรแท้เป็นแบบไหนอะไรปลอมเป็นแบบไหน และก็จะซ่อมยังไงจะดูแลยังไงเพื่อช่วยทำให้คุณนั้นดูรถได้ถูกต้อง แล้วก็ประหยัดเงินประหยัดเวลามีความสุขกับการใช้รถเบนซ์ติดต่อเบนซ์ VIP ที่เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 เบนซ์ VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ ปิดเลย